สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ รวบสาวไทยลักลอบขนโคเคน 2.6 กิโลกรัมส่งลูกค้า คาสนามบินกระบี่นะครับ เมื่อเวลา 11.00 น. วันที่ 23 พฤศจิกายน 58 นายวิจักษณ์ อภิรักษ์นันทชัย ผู้อำนวยการสำนักงานสืบสวนและปราบปราม กรมศุลกากร พร้อมด้วยนายธาดา ชุมชโย ผู้เชี่ยวชาญด้านการสืบสวนและปราบปราม เจ้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และเจ้าที่กองบังคับการกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ร่วม กลุ่มจับกุมแถลงผลการจับกุมนะครับ นางสาวสิริวรรณยอดที่รักอายุ 32 ปีสัญชาติไทย และนางสาวแอลวิจิตรอายุ 34 ปีจับกุมได้ที่ท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่ อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่และที่โรงแรม โฮมเทลจังหวัดกระบี่ นายวิจักษณ์กล่าวว่าจากการสอบสวนทราบว่าเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 58 นางสาวสิริวรรณได้เดินทางมาจากกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ด้วยสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ Z2940 และเปลี่ยนเครื่องที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียด้วยสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ AK886 เดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่ เวลา 07:20 น.โดยสัมภาระของ ผู้โดยสารไม่ได้มาพร้อมกับเที่ยวบินดังกล่าวซึ่งทางท่าอากาศยานได้ส่งสัมภาระตามมาทีหลัง ต่อมาเวลา 07:30 น.วันที่ 22 พฤศจิกายน 58 นางสาวสิริวรรณเดินทางมา รับสัมภาระที่ตกค้างที่สนามบินกระบี่ทางเจ้าหน้าที่จึงตรวจสอบสัมภาระด้วยเครื่องเอ็กซเรย์พบสิ่งผิดปกติจึงได้ตรวจค้นโดยละเอียด พบวัตถุต้องสงสัยมีลักษณะเป็นผงสีขาวนะครับถูกห่อหุ้มด้วยพลาสติกสีดำจำนวนหนึ่งห่อซุกซ่อนอยู่ในผนังของกระเป๋า เจ้าที่จึงตรวจสอบด้วยน้ำยาทดสอบสารเสพติดผลปรากฏว่าวัตถุดังกล่าวเป็นสารเสพติดให้โทษประเภท 2 โคคาอีนหรือโคเคนน้ำหนักประมาณ 2,600 กรัมนะครับ ผู้ต้องหา ในการรับสารภาพ และให้ความร่วมมือกับเจ้าที่ขยายผลจับกุมนางสาวแอลวิจิตรนางสาวสิริวรรณรับสารภาพว่าตนรู้จักกับ สามีของนางสาวแอลซึ่งเป็นชาวต่างชาติผิวดำเคยมารบเร้าตนให้ช่วยขนยาเสพติดหลายครั้งแต่ตนปฏิเสธมาโดยตลอดแต่ครั้งนี้ตนเดือดร้อนเรื่องเงินจึงตัดสินใจช่วยขนยาเสพติด โดยตนนั้นทำหน้าที่เพียงไปรับกระเป๋ามาจากประเทศฟิลิปปินส์และนำมาส่งในตัวเมืองจังหวัดกระบี่ ซึ่งตนเพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกและรู้ว่าด้านในกระเป๋าคือยาเสพติด โดยได้รับค่าตอบแทนครั้งละ 60,000 บาทเบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษ ประเภท 2 โคคาอีนนะครับไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและนำเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ